แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น เก้า รอง แปด ครับผม ตัวเน้น เก้าหก กับ แปดห้า นะครับ เด่น เก้า รอง แปด เน้น เก้าหก กับ แปดห้า รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่หนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น เก้า ครับผม เด่น เก้า รองเป็น แปด นะครับ เด่น เก้า รอง แปด ครับผม เด่น สาม ตัวครับผม เด่น สาม ตัววันนี้ ห้า เก้า หก ครับผม ส่วนรอง สาม ตัววันนี้นะครับผม แปด แปด ห้า ครับ ต่อไปก็จะเป็น สอง ตัวเด่น สอง ตัวรอง แล้วก็ สอง ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา ห้า เก้า หก ครับผม สาม ตัวเด่นครับ แล้วก็ แปด แปด ห้า นะครับผม สาม ตัวรองครับผม แปดแปดห้า สามตัวรองครับผมมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นเก้าเด่นสามตัวห้าเก้าหกนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าห้าครับผม เก้าหกนะครับเด่นเก้ารองแปดเด่นรองรวมกันเก้าแปดครับผม รองแปดนะครับผมรองสามตัวแปดแปดห้าครับก็จะตัดสองตัวรองได้แปดสองครับผม แปดห้าครับแปดสองก็จะแปลงมาจากแปดแปดนะครับผมแปดสองตัวครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผมห้าหกนะครับ ชุดรองตัดหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองแปดครับผม เด่นสามตัวห้าเก้าหกรองสามตัวแปดแปดห้าครับ เด่นเก้ารองแปดนะครับผมเด่นสามตัวห้าเก้าหกรองสามตัวแปดแปดห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดรองสองตัวแปดสองแปดห้าแปดแปดตัวกันเป็นห้าหกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดรองสองตัวแปดสองแปดห้าแปดแปดตัวกันเป็นห้าหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองแปดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองแปดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าหกครับผมเก้าหกกับแปดห้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าหกกับแปดห้าครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ